ครับ สวัสดีครับ ทางช่องทางบ่าว อโณทัยครับ วันนี้มาดูครับ วัวแบบบ้านๆ ครับ หลังจากปล่อยออกมาข้างนอกครับ หลังจากที่มีลูกหมา มีหมา มีหมากัดหางขาดก็ปล่อยเอามาให้กินข้างนอกครับ ครับ ช่วงนี้ก็หาหญ้าลำบากแล้วครับ หลังจากที่ตัดไปสองสามรอบ ทีนี้มันก็ไม่ขึ้น ช่วงข้าวก็ตั้งท้องตั้งอะไรแล้ว กำลังจะออกรวงกัน ฝนก็ไม่มีครับ ช่วงนี้ฝนหายไปเลย ข้าวก็มีแต่หญ้า หลังจากฝนทิ้งช่วงไปครับ ข้าวก็มีแต่หญ้ากันครับ ไม่ทราบว่าฝั่งพี่น้องเป็นยังไงบ้างครับ ข้าวปลาอาหาร ปัญหาอีกปัญหาหนึ่งของชุมชนครับ พี่น้องครับ เจอพอดี หมาจรครับ หมาจร นะ เยอะครับ เยอะ โดนกัดหางขาดอยู่ครับ วัวในคอกโดนกัดหางขาดครับ ครับ ในสวน เกษตรหรือสวน เรียนรู้เกษตรอินทรีย์ ของชุมชนนี่ก็ โอ้โห เข้าไปเคลียร์เข้าไปคุ้ย พืชผักที่ปลูกไว้ครับ นี่แหละปัญหา ที่มีกฎหมายคุ้มครองครับ แต่วัวควายไม่มีใครครับ ไม่มีคุ้มครองครับวัวควาย คุ้มครองสองสามตัวนี้ครับเนี่ย สัตว์ประเภทนี้คุ้มครองครับ กฎหมายคุ้มครอง แต่ข้างหลังมันฝูงๆนี่ไม่มีคุ้มครองครับ นี่คือปัญหาครับ หัวทั่วไปหมดครับ เยอะมากครับ มีหลายกลุ่มครับ